สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้องบอย
เจอกันคุณผู้ชม 5 ทุ่มครึ่งแบบนี้นะฮะทางมอเดิร์นไนน์ทีวีในคืนวันพุธที่ 19 สิงหาคมอาจารย์
ใช่
เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยระวังเนื้อระวังตัวกลัวอะไรไหมอาจารย์
ก็อยากจะบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบตื่นตระหนกมากจนกระทั่งไปไหนมาไหนก็ระแวงเห็นกล่องหน่อยก็อู้รีบบอกคนนู้นบอกคนนี้อะไรเงี้ยมันก็เยอะไปก็ต้องใช้วิจารณญาณเพราะเราไม่ควรจะตื่นตระหนกจนเกินไป
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นและเราก็เห็นนะว่าทุกครั้งที่เกิดวิกฤตในประเทศเราเนี่ยเราจะเห็นความสามัคคี
ใช่
กันแชร์ข้อมูลสามัคคีกันเอาอะไรที่ยังไม่ตรวจสอบความจริงแชร์กันไป
อย่าอันนี้ไม่ได้เรียกสามัคคีนะคะอันนี้ก็ต้องแบบต้องหัดดูรายการที่ช่อง 9 แล้วนะคะต้องเรียนเชิญให้ชมนะคะชัวร์ก่อนแชร์
เพราะเดี๋ยวนี้เราก็แชร์กันเยอะ
ใช่ไม่ได้ค่ะอ๋อแชร์ไปนะทำให้สังคมตื่นตระหนกคุณก็มีความผิดทางกฎหมายนะ
ใช่เป็นบาปด้วย
ไม่ได้ ไม่ดีค่ะ
เป็นบาปด้วยไม่รู้แชร์กันมาเนี่ยไม่ชัวร์นะไม่โออย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่ ค่ะ
นะฮะอ่ะทีนี้คุณผู้ชมคืนนี้นะฮะก็ต้อง เกาะติดกันนิดนึงสำหรับเพลงของพี่เสกโลโซนะฮะ
เมื่อวานก่อนนะได้เห็นไปแล้วงะฟังไปนิดนึงแต่ยังไม่แบบของจริงใช่ไหมล่ะ
เมื่อวาน คืออย่างนี้เอาเบื้องหลังไหม ทีมงานช่อง 9เรา
โอ้โห
พี่เสกคะเกิดเหตุแบบนี้พี่เสกยังไงดีคะพี่เสกก็
อ่าฮะ
โอ้งั้นพี่แต่งละกันตอนนั้นนะโทรศัพท์ไปหาเขานะเขาอยู่ลาวนะฮะสปป.ลาวก็เลยเดี๋ยววันนี้พี่จะกลับกรุงเทพคือหมายความว่าเมื่อวานน่ะตอนเช้าน่ะอยู่ลาวแล้วจะมีกำหนดบินกลับที่กรุงเทพอยู่แล้ว
อ๋อ
บ่ายก็เลยมาตึ้งตึ้งตึ้งที่บ้านเลย
กำลังจะบอกกับคนทั้งหมดเลยว่าที่คุณเสกได้แต่งเพลงนี้เพราะพวกเราได้ยกโทรศัพท์ไปเหรอคะ
ก็ไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นตรงนั้นนะฮะทีนี้พอเมื่อวานดีดเปียโนเป็น
ค่ะ
demo เสียงก็ยังไม่เต็มดนตรียังไม่เต็มใช่ไหมปรับโครงปรับคีย์อะไรเสร็จเมื่อวานก็ออกมาเป็นเวอร์ชันแรกเป็นเวอร์ชัน demo
อ่าฮะอ่าฮะ แต่พูดจริงๆเมื่อวานนี้ที่ถามเนี่ยยังเข้าใจว่าเป็นของแท้แล้วนะ
No นะ ล่าสุดค่ะวันนี้คุณผู้ชมวันนี้เมื่อตอนเช้านี่เองนะฮะตอนบ่ายๆเนี่ยนะฮะ
จ้ะ
ใจสลายที่ราชประสงค์นะฮะเพลงของคุณเสกโลโซเนี่ยตอนนี้นะฮะเวอร์ชันล่างเวอร์ชันแรกเวอร์ชัน demo มีคนเข้าไปคลิกแล้วนะฮะ 900,000 ครั้ง
โอ
ในระยะเว้ลาไม่กี่ชั่วโมงนะฮะและขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะเสียงนะฮะวิจารณ์เนี่ยก็มากันเต็มๆวิจารณ์ว่าอะไรรู้ไหมวิจารณ์ว่าเพลงซึ้งกินใจ นะฮะก็ถ่ายทอดได้กินความรู้สึกของคนนะโดยเฉพาะถ้าคนที่เขาสูญเสีย
ใช่สูญเสียคนที่เขารักนะมีสิทธิ์ละเบ้าน้ำตาทลายแน่นอน
ใช่ นั่นไงนั่นไงทีนี้คนก็แอบแซวว่าแหมพี่เสกไม่ไปพันทิปแล้วตอนนี้ไปราชประสงค์แล้วนะคะและทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเพลงตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาก็ชวนพี่โก้มิสเตอร์แซกแมนใช่ไหมมาเป่าแล้วก็นี่แหละก็คราวนี้เราจะได้ฟังเวอร์ชัน
อ่า ค่ะ
full mix ใช้คำว่าเวอร์ชัน full mix ก็คือดนตรีกลองกีตาร์เบสมาเต็ม
จัดเต็มชุดเลย
ใช่มาเต็มนะฮะทีนี้พี่เสกเขาเปิดใจนะฮะที่ห้องอัดในบ้านเขาเขาบอกว่าเพลงนี้ใจสลายที่ราชประสงค์นะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องการจะสร้างกำลังใจให้กับคนนะฮะที่เขาสูญเสียคนรักที่จากไปแบบไม่มีวันกลับซึ่งแน่นอนว่ามันคือเหตุการณ์สะเทือนขวัญสั่นระทึกนะฮะที่ไม่มีใครคาดฝันว่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะอาจารย์
มันเป็นอุบัติเหตุ
ไปฟังเสียงหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะอยากฟังค่ะ
ไปฟังนะฮะเวอร์ชั่นที่พี่เสกกลับมาเป็น full mix แล้วค่ะ
ก็เมื่อวานเธอยังอยู่ตรงนี้ แค่เสี้ยวนาที ฟ้าก็มาพลากเธอไป แล้วฉันจะทำอย่างไร จากนี้และตลอดไป จะไม่มีเธอ ใจสลายที่ราชประสงค์ หรือมันคง เป็นลิขิตฟ้า ใจสลายฉันร้องไห้จนไม่มีน้ำตา อยากให้เธอฟื้นคืนมา พบกัน ที่ราชประสงค์
ฉันชอบเสียง
แซกโซโฟน
แซกโฟน
คือพี่โก้มิสเตอร์แซกแมนก็อย่างที่บอกนะฮะก็เป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือในการเล่นดนตรีแนวออกแจ๊สแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อแซกโซโฟนเพราะฉะนั้นเมื่อมาเจอกันกับเสียงขยี้หัวใจของพี่เสก
ใช่
โอ้โหอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกนะถ้าเราเป็นคนสูญเสียเราฟังเพลงนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้มันเขาภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่ามันโดนไปมันโดนแรงไปมันรับไม่ได้แต่สำหรับตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์เราไม่ทราบน้องบอยคิดยังไงความหมายนะคะท่วงทำนองอาจจะกินใจหรืออาจแต่เรากลับมองตรงที่ว่าช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันเนี่ยสามารถเนรมิตเพลงออกมาได้แสดงว่าเขาเป็นคนที่อัจฉริยะจริงๆ
นะ เอาแน่นอนอาจารย์ไม่ใช่แค่ไม่กี่วันนะอย่าใช้คำว่าไม่กี่วันไม่กี่นาทีนะฮะเขาบอกว่าพี่เสกเนี่ยเปิดเผยบอกว่าเขียนเพลงนี้นะฮะจากปลายปากกาของตัวเองเนี่ยใช้เวลา10นาทีเท่านั้นเอง
ค่ะ 10 นาทีก็ได้เพลงขนาดนี้
10 นาที ใช่แล้วคนเนี่ยตอนนี้ก็มีข้อความเห็นไหมเนี่ยเข้ามาแซวพี่เสกนะฮะก็มีทั้งประทับใจชื่นชมมีทั้งแซวก็ถือว่าเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งนะฮะที่ใครทำอะไรได้ต้องช่วยกันทำอย่างเมื่อวานนี้นะฮะคุณผู้ชมคุณจี๊ดจิรนันท์พิษปรีชาก็มีกลอน
ใช่ ก็แต่งกลอนออกมาน้องบอยก็โทรศัพท์ไปเพียงแค่ไม่กี่นาทีก็ได้กลอนซึ่งนี่จบเอกภาษาไทยนะคะเห็นแบบนี้รู้เลยว่านี่ระดับปรมาจารย์ทางด้านภาษาไทยนะเพราะภาษาที่ใช้นี่โอ้โห
ใช่ สี่วรรคใช่ไหมฮะ
ใช่
ศิลปินแห่งชาติอีกท่านหนึ่งนะฮะก็คือคุณ อะไรอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ก็ออกมาเป็นกลอนเหมือนกันนะฮะหลายคนนะฮะเนี่ยพี่เสกก็เป็นอีกคนหนึ่ง
ค่ะ พี่เสกก็เป็นหนึ่งคนแสดงความรู้สึกตัวเองผ่านเสียงเพลงใครก็ตามที่สามารถทำอะไรได้เขาก็แสดงความรู้สึกของเขาผ่านฝีไม้ลายมือของตัวเองกันทั้งนั้นนะ
ใช่อาจารย์พูดง่ายๆอย่างอสมทเราอย่าง nineentertain ซึ่งเป็นรายการข่าวบันเทิง
ค่ะ
วันนั้นวันเกิดเหตุปุ๊บตอนทุ่มหนึ่งรายการมีตอน3 ทุ่มโลโก้รายการเรายังต้องเปลี่ยนเรารู้สึกว่ามันสะเทือนใจความรู้สึกคนไทยนะเนื้อหารายการเราต้องเปลี่ยนและอาจารย์คิดดูว่าเหตุที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพที่ราชประสงค์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นที่รู้สึกคนทั่วโลกรู้สึกเปิดตัวหนังในฮอลลีวูดโอเวนวิลสันอย่างเงี้ยก็ยังพูดถึงเพียร์สบรอสแนนยังพูดถึงที่ฮอลลีวูดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ มีหลายแห่งหลายแห่งทีเดียวที่เปิดทำงานมาในวันรุ่งขึ้นคือเรามีเรื่องกันตอนวันจันทร์
ครับ
วันอังคารเสร็จหลายบริษัททีเดียวก่อนจะทำงานเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาควรจะนิ่งๆแล้วก็ไว้อะไรกับผู้เสีย
ยืนไว้อะไรใช่ไหม
ถูกต้องกับผู้สูญเสียกันจำนวนมากทีเดียว
โอ้ คือเรามีความ
บริษัทอื่นๆที่ต่างประเทศเขาทำกันนะ
คือต้องบอกว่านี่คือน่ารักแล้วนะอย่างท่านนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห ออกมาประกาศเลยบอกให้คนออสเตรเลียมาเที่ยวเมืองไทย
โอ้ท่านน่ารักมากเลยนะพระคงเข้าใจความรู้สึกกันนะว่าเรามิได้เจตนาและเป็นเหตุสุดวิสัย
แล้วผู้สูญเสียญาติผู้สูญเสียอาจารย์เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาเจ็บปวดนะแต่เขาไม่ได้โทษว่า
ค่ะ
ประเทศไทย
เข้าใจค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโชคชะตา ที่ เลวร้ายอาจารย์
มิได้กระหน่ำซ้ำเติมจนกระทั่งประเทศไทยต้องย่อยยับไปตามเจตนารมณ์ของผู้ที่กระทำ
โอ้ นั่นน่ะสินะฮะ
นะคะอันนี้ก็ถือว่าเรายังโชคดีนะพระเจ้ายังคุ้มครองพวกเรานะ
ก็ขอให้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปนะฮะพี่เสก โลโซก็เปิดใจทีนี้มาเปิดใจนะฮะว่าอย่างไรกันบ้างเมื่อกี้ฟังเสียงแล้วฟังเพลงแล้วนะฮะไปฟังเสียงสัมภาษณ์มา
ค่ะ ฟังเสียง ตอนนี้ไปฟังคำพูดนะ ฟังสิ
คือพอเกิดเหตุเกิดขึ้นผมเองก็เนื่องจากเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ความรับผิดชอบของเราทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเป็น พ่อค้าตำรวจทหารหรือผมเป็นนักร้องเนี่ยผมก็ต้อง เรียกว่าแอคในสิ่งที่ผมต้องทำให้ประเทศนี้เพื่อได้รู้ว่าเราเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ ไม่นิ่งนอนใจที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผมแต่งเพลงนี้เพื่อให้กำลังใจสำหรับคนที่สูญเสียแล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่มีความรู้สึกว่าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้แล้ว ความเป็นอยู่ของบ้านเรานั้นจะเป็นเช่นไรเพราะว่าแม้ขนาดที่ กลางเมืองขนาดนี้ยังมีเหตุเกิด ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างแล้วครับเหตุเกิดที่ร้ายแรงทีเดียวเพราะนั้น ผมแต่งเพลงนี้เพื่อให้กำลังใจและอยากจะบอกทุกคนว่าเราอย่าหวั่นไหวนะครับเราผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่นอน
โอ้นานๆพี่เสกจะให้สัมภาษณ์แล้ว
เราอย่าหวั่นไหว
โอ้ ผิดกับก่อนหน้านี้จังเลยฉันก็แขวะเขาเนาะ
อ่ะก่อนหน้านั้นเขาเป็นยังไงเหรอ
โอ้เขาไปทะเลาะกับอดีตภรรยานี่พี่เสกโลโซยังน่ารักต่อเนื่องอาจารย์เขาบอกแล้วนะฮะจากนี้ไปไม่เกิน2
อ๋อ เอาไม่เป็นไรค่ะนะเรื่องส่วนตัว
อาทิตย์เนี่ยจะรวบรวมเพื่อนพ้องในแวดวงดนตรีของเขาเนี่ยจัดคอนเสิร์ตขึ้นมาคอนเสิร์ตหนึ่งเพื่อจะหารายได้แล้วก็มอบให้กับครอบครัวผู้ที่สูญเสียในเหตุการณ์
เห็นไหมทำยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นอีกต่างหาก
ปรบมือให้นะฮะชวนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชวนบอยไปด้วยไปนิดนึงหรือส่ง
ไปทำอะไร
ฮะ ก็ไปเป็นพิธีกรช่วยในงานเขาหน่อยไหมล่ะหรือไม่งั้นก็เอาข้อมูลมา
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะต้องถามเขาก่อนดีไหมว่าเขาจะให้ไปไหมอ่ะ
เราก็โปรโมท ไม่ให้ไปเราก็ไปไหมล่ะงานการกุศลช่วยๆกันคนละไม้คนละมืออาจารย์เขาไม่เชิญก็ต้องไป
โอ้ใช่นะ ค่ะแล้วก็ต้องชวนทีมของเราไปหมดเลยตกมันไปให้ครบเลย
ใช่ไหม
ให้บุ๋มไปหางเครื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาต้องการ
ต้องเต้นอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยอาจจะถนัดก็ได้ใครจะรู้
คือตอนนี้นะฮะถ้าพี่เสกจัดคอนเสิร์ตแบบนี้ปุ๊บนะบอกปั๊บเลยนะฮะเราจะช่วยประชาสัมพันธ์นะฮะช่วยกันซื้อบัตรไม่ไปก็ซื้อบัตรได้อย่างเงี้ย
จ้ะ คุณผู้ชมที่นั่งชมรายการของเราอยู่ก็เตรียมหลับฝันดีถ้าหากเขามาประกาศปุ๊บเรารีบไปสนุกกันเลยที่คอนเสิร์ตนี้นะ
แต่คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตการกุศลช่วยเหลือเหยื่อนะอาจารย์เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายอย่างเงี้ยมันจะสนุกได้ไหมล่ะ
เอาไม่เป็นไรค่ะเรามีความรู้สึกเราไปสนุกกันเพื่อจะลืมความทุกข์โศกค่ะเราจะเอาความทุกข์โศกความเสียใจแบกใส่บ่าใส่ไหลไปกับเราตลอดเวลามันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ
จริงที่สุดนะฮะทีนี้อีกคนหนึ่งนะฮะหลังจากเกิดเหตุนะฮะระเบิดที่ราชประสงค์อาจารย์อันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะตัววัดดัชนีได้เลยนะฮะว่างานเงินเศรษฐกิจหรือสภาพมันเป็นยังไง
ค่ะ อ๋อใช่รู้สึกว่ามันจะง่อยมันจะเงียบไหมใครจะกล้าจัดงานหันหรือหันกันคงจะเศร้าโศก
ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเช็คนะฮะเจ๊ก้อง ปิยะฮะเจ๊ก้องปิยะ
อ๋อตายแล้วลูกสาวแสนน่ารักของฉัน
โซนิกยูสก็เป็นเจ้าแม่อีเวนต์ของเมืองไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก้อง
จ้ะ
ปิยะให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะบอกว่ายอมรับว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะฮะกระทบกระเทือนธุรกิจการจัดคอนเสิร์ตหรือจัดอีเวนต์เหมือนกันแต่ว่ากระทบไม่มากบริษัทตัวเองเนี่ยกระทบไม่มากเพราะว่าอย่าลืมว่าบริษัทเขาเนี่ยจัดงานมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กแต่บังเอิญว่าช่วงนี้มีงานเล็ก
เขาเป็นเจ้าแม่งานไหนงานไหนก็โซนิกยูจัดทั้งนั้นเลย
ๆนี่ไงแล้วก็จัดในต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่กระทบแต่ถามว่าตอนนี้สิ่งหนึ่งที่คนทำเนี่ยอีเวนต์เนี่ยเห็นชัดๆก็คือว่างานเนี่ยก็ต้องถูกเลื่อนถูก
ค่ะ อืม
ยกถูกย้ายที่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนจัดงานอีเวนต์แบบนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังมากขึ้นเลยนะและเป็น budget ในต้นทุนในการจัดงานคืออะไรอาจารย์ความปลอดภัย
อ๋อใช่สิไม่ใช่จัดงานเสร็จแล้วคนมาแห่ๆกันแล้วก็ไม่ได้ระมัดระวังเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
นั่นไง คือที่ผ่านมาพี่ก้องบอกว่าทุกงานอีเวนต์เนี่ยก็พยายามแล้วนะพยายามที่จะดูแลเรื่อง security ใช่ไหมให้มีความปลอดภัยมีกงมีการ์ดแต่จากนี้ไปคงต้องเพิ่มมาตรการเข้าไปอีก
มากขึ้นอีก
เอาไปฟังเสียงนางมะ
ฟังค่ะ
ก็ถ้าเกิดบอกไม่กระทบก็คงเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องกระทบอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าของพี่ก้องยังโชคดีที่ว่าในเดือนนี้พี่ก้องเป็นงานซึ่งสบายๆแล้วก็เป็นงานซึ่งแบบว่าไม่ได้ต้องออกสื่อหรือว่าเป็นงานที่ต้องเรียกชุมชนคนเยอะมากนะคะ ก็จะรู้สึกปลอดภัยเล็กน้อย เราก็ต้องช่วยดูแลลูกค้าว่าเวลาที่จัดงานอะไรที่เป็นความปลอดภัย อันที่ดูแลแล้วมันทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น อันไหนคือทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจมากขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของ organizer นะคะต้องทำให้ ซึ่งเราก็ดูแลให้อยู่แล้วตรงนั้นนะคะ แต่จุดหนึ่งเราต้องดูด้วยว่า งานที่เราจัดนั้นเป็นยังไงนะคะว่ามันมีกลุ่มส่อเสี่ยงมากแค่ไหน อันนี้ก็ต้องระวังนั่นเอง
เห็นไหม
ต้องกระทบแน่ๆอาจารย์รู้ไหมเมื่อตอนเที่ยงบอยไปทานข้าวที่เซ็นทรัลพระราม 9มา
ค่ะ
คนเนี่ยนะก็โอเคเราไม่ได้ลดไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยก็ปกตินะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดแล้วต้องปรบมือให้คืออะไรรู้ไหมทุกประตูเขามีเจ้าหน้าที่ตรวจ
คือ อ๋อ
ดูแลความปลอดภัยแล้วคนที่เข้าห้างเนี่ยนะฮะก็เข้าแถวกันน่ารักมาก
ให้ตรวจ
แล้วก็รูดซิปกระเป๋าให้ตรวจ
ใช่สิ
ดีไหมอย่างเงี้ย
ถ้าเมื่อเป็นเมื่อก่อนจะมีเรื่องนะ
ก็จะหงุดหงิดซิมก็จะเดินเข้ามาร้อน
อะไรอะไรจะมาตรวจอะไรฉันหน้าตาอย่างฉันยังจะตรวจเหรออะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คนไทยเราก็เข้าใจหรือยังว่าทำไมเขาต้องรักษาความปลอดภัย
ใช่เพื่อใครก็เพื่อตัวคุณเองทั้งนั้น
ใช่แล้วในทีมงานก็บอกมานะวันนี้นะฮะที่สยามพารากอนที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะต้องบอกว่าพนักงานนะฮะตบยุงนินทาอาจารย์ยิ่งศักดิ์นั้นได้เลยค่ะไม่มีเวลาขายของเลย
ค่ะ ทำไมคะ คนไปซื้อกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
โน ไม่มีเวลาไปขายของไงคือไม่ต้องไปขายของเลยอะ
ปิดไปก่อนเหรอ
เงียบกริบเลยค่ะ
เอาจริงหรือเปล่า
เขาก็กระทบเหมือนกันไงแต่ถามว่ากระทบเนี่ยยังไงแต่ทุกคนเนี่ยนะก็ที่ไปเนี่ยก็ยังเหมือนอย่างที่บอกอะให้เปิดกระเป๋าให้ตรวจกระเป๋าเราเชื่อว่าความมั่นใจเดี๋ยวมันจะกลับคืนมา
แต่บางทีเนี่ยบางทีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็จะบอกกับลูกกับหลานบางคนลูกหลานอยู่กรุงเทพก็จะยกโทรศัพท์มาบอกอย่าไปนะแถวนั้นนะไม่ให้ไปช้อปปิ้งนะไม่ถึงขนาดนั้นถ้าเรื่องราวมันสงบแล้วก็น่าจะไว้ใจกันแล้วก็ปลอดภัยนะ
เราเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงหรือตำรวจเนี่ยเขาก็คงต้องดูแลให้เต็มที่แหละเขาคง่ไม่กล้าเสียหน้าให้เกิดเหตุอีกหรือเปล่าอาจารย์
ใช นี่พรุ่งนี้เช้าฉันก็ต้องไปช็อป
ชอบที่ไหน
ที่แถวแถวนั้นเลยแถวพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์
อาจารย์เคยไปแล้วปกติ
อ๋ออย่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ซื้อน้ำหอมเป็นประจำตอนนี้ perfume บางขวดหมดแล้วต้องซื้อที่นี่เท่านั้น
เวอร์เชีย
เอาจริง
เขามีห้างอื่นตั้งเยอะ
นี่เป็นคน แต่ฉันชอบเดินที่นั่นน่ะเพราะไปแล้วมันครบนะ
ครบคืออย่างที่บอกว่าอย่าตื่นตระหนกจนเกินเหตุนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าตอนนี้เห็นชัดๆก็คือเข้าใจกันมากขึ้นว่าตรวจฝากระโปรงให้เปิดรถก่อนเข้าห้างเข้าโรงแรมเข้าสถานที่
ใช่ กระเป๋าก็ยอมแล้วก็เวลาเดินก็จะเป็นหูเป็นตาแทนคนอื่นๆล้างอะไรอะเธอกล่องอะไรคะจะทิ้งอะไรก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาฉันว่าดีขึ้นน่ะ
ก็ไม่หงุดหงิด แล้ว
เราเป็นคนละเอียดกันขึ้นมากขึ้นน่ะ
ไม่แล้ววันนี้ตอนเที่ยงนะไปกินข้าวใช่ไหมมีคนคนหนึ่งเขาทำอะไรไม่รู้ตกลงพื้นปั้งคนนะ โอ้โห
ตกใจอะไรเงี้ยเหรอ
มันจะไม่ดังมากนะแต่แค่ตกลงไปมันได้ยินปั๊บคนก็ตกใจกันหมดเดี๋ยวนี้
อะไรอะไรอะไรหล่นอะไรเงี้ยเหรอ
เรารู้เลยว่าโอ้มัน
แสดงว่ายังมีความรู้สึกหวาดระแวงอยู่นิดๆซึ่งนานวันไปก็จะหายไปเอง
ใช่ ใช่ ก็ต้องช่วยกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคราวนี้นะฮะอุ้ยคนนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยอาจารย์เป็นแขกมาคุยกับเราช่วงหน้า
ค่ะ ทำไมเหรอ ทำไมเหรอนานๆเขามาทีเหรอรู้เขาหายไปจากวงการคะ
หนูไม่ค่อยได้เจอเขาเลยนานๆเจอกันทีคิดถึง
เอาเหรอ ถ้าเธอไม่เจอฉันก็คงไม่เห็นเลยแหละ
เขาชื่อปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
อ๋อตายแล้วมาทุกวันเลยนะคะเหรอ
เดี๋ยวช่วงหน้าเจอบุ๋มปนัดดาครับ
อ๋อค่ะ
ตกมันส์บันเทิง